อืมฝรั่งลูกแรกในสวนนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เท่าไหร่เอ่ยเจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เรามาเก็บชมพู่กันครับผมมะเหมี่ยวเอ้ยไม่ใช่มะเหมี่ยว ทับทิมจันทร์นะครับ นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูดอกไม้ในสวนนะครับ นี้วันที่ยี่สิบเก้า ดอกแตงกวานะครับยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้านะครับ ดอกแตงกวาครับ อันนี้ก็ดอกพริกครับผม ดอกฝรั่ง อันนี้ดอกมะเขือ ดอกพุทราครับจะเป็นดอกเล็กๆนะครับ พุทรา มะเขือเปราะนี่สีม่วงนะครับดอกจะเป็นสีม่วง อันนี้ดอกพริกขี้หนูครับเป็นสีขาวเหมือนกันครับ ดอกพริกขี้หนู นะครับ มีดอกมะเขือพันธุ์นี้เป็นสีขาว ออกชมพูนะครับผม อันนี้ลูกของมันจะป้อมๆหน่อย มะเขือเปราะเหมือนกันครับ นี่ครับ พันธุ์เดียวกันครับ เปราะป้อม เดี๋ยวจะมี อันนี้พริกชี้ฟ้าครับ ดอกพริกชี้ฟ้าไหนดูสิ ก้มหน้าก้มตา คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ดอกหญ้า อันนี้ดอกของกระดอม กระดอม หรือมะนอยนะครับ ดอกถั่วฝักยาว ครับผมจบที่ดอกถั่วฝักยาว สวัสดีครับ อิฐ ประมาณยี่สิบลูกกิโลครับ วันนี้ เก็บไปเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ เหลือติดต้นไว้ไม่เท่าไหร่ครับ นี่เป็นต้น ฝรั่งกิมจูนะครับในสวนที่บ้าน ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นมะยงชิด เก็บลูกไปแล้ว มะนาวในบ่อทุเรียน ถั่วฝักยาว โอ้ เยอะเลย ไม่ได้เก็บ เอาเก็บก่อนละกัน ทุเรียนครับผมปลูกได้มาตั้งแต่เดือน อ่อ ธันวานะครับผม อันนี้เริ่มแตกใบอ่อนแล้วครับ แตกใบสองรอบแล้วครับผม ปลูกแบบให้รากฟู โชว์ราก ใส่ปุ๋ยทุกๆวันหวยออก ครับผม